สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ผมวันนี้นะครับผมก็จะไปอัพเลเวลจาก L เก้าสิบเอ็ด เนี่ยให้มันเป็น L เก้าสิบสอง นะครับซึ่งตอนเนี้ยขาดอีกประมาณสิบห้าล้าน อี เอ็กซ์ พี ครับผมเดี๋ยววันนี้อัพแน่นอนนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเริ่มเล่นที่ stage hard ก่อนเลยนะครับ stage hard stage hard ก็อยู่ด่าน stage หลักนั่นแหละคือถ้าเราเล่นจบด่านสี่สี่สี่แล้วเนี่ยมันก็จะโผล่มา hard ตรงนี้ได้นะครับนี่แล้ว hard ที่ผมจะมาเล่นวันนี้ผมจะเล่นด่านสูงที่สุดเลยนะครับมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆหน่อยอ่ะจะเล่นไปทีละจุดเลยนะครับผมดูที่ว่ามันจะอัพเลยหรือเปล่านะในคลิปนี้ไปจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> จะอัพเลยหรือเปล่ามาลุยนะครับผมตึบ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 พายุพัดจับแข็งช่วยครับผมดูด่าน hard จะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะนี่ hard ด่านที่สูงที่สุดเลยนะครับเห็นได้ว่าผมจะเอาบากีกับโอลิเวอร์ลงมาเล่นด้วยนะครับซึ่งเอามาเก็บเลเวลนั่นเองเลเวลเนี่ยมันกว่าจะมันกว่าจะเต็มนะหนึ่งร้อยหกสิบอ่ะซึ่งนานมากๆครับและเอามาเก็บเวลด้วยเลยโอเคครับผมผ่านแล้วหนึ่งผ่านแล้วหนึ่งด่านนะฮะเวลก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูซิ อี เอ็กซ์ พี เป็นเท่าไหร่อืมสามล้านสี่สิบสองสามสี่สิบสองโอเคครับผมเล่นอีกประมาณสี่ด่าน hard ขึ้นแน่นอน L เก้าสิบสอง นะครับคำนวณเรียบร้อยแล้วด่านหนึ่งประมาณสามล้าน สามล้าน อี เอ็กซ์ พี มาเล่นอีกประมาณสี่จุดอะมาเอาพี่เซียนน้อยไปช่วยครับผมจึ๊บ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 เอาละครับผมบากิโอลิเวอร์สู้เขานะลูกบากิโอลิเวอร์ <laughs> เอามาเก็บเวลเอามาเก็บเวล ก็ผสมผสานนะครับ เอาทีมหลักผสมผสานกับทีม พี ร้อย ลงมาเล่น เวลาจบด่านเนี่ยมันจะได้ค่าแบบค่า พี ร้อย ด้วยโบนัสลีโอนาร์ดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งเด้งสองเด้งบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ ในการเล่นด่าน hard พวกนี้ แต่ถ้าเกิดว่าด่าน stage ธรรมดา stage พิเศษก็มันจะไม่ได้ยากขนาดนี้นะ ก็เอา พี ร้อยสิบตัวไปเลยก็ได้ มันจะเด้งสองเด้งแน่นอนนะ อ่ะ อ่ะรอบนี้เด้งสองเด้งครับ อย่างนี้สวย โอกาสเด้งสองเด้งเนี่ยมันมีนะ แต่มันน้อย ถ้าใส่ พี ร้อยสิบตัวเนี่ย ยังไงก็เด้งสองเด้งอยู่แล้วครับ อ่ะ ไป ใกล้อัพแล้วใกล้อัพแล้วครับผม สักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราได้เห็นแน่นอน เวลอัพ แอล เก้าสิบสอง ของสายฟรีสุดขยันนะฮะ นายศิลปะ <laughs> สายฟรีสู้ๆนะ สายฟรี อ่า มา ไปเรื่อยๆ น่าจะผ่านได้อยู่นะ บาร์กี้โอลิเวอร์ เอามาเก็บเวลซะหน่อย เก็บเวลด่าน hard นี่แหละ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆครับผม ตีป้อม ตีป้อม โอเค ผ่านแล้วครับ อี เอ็กซ์ พี ก็ใกล้ใกล้แล้วนะ ใกล้ใกล้จะอัพแล้วล่ะ ผมคิดว่านะฮะ ว้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับผม สักจุด อีกสักจุด จุดนี้จะอัพเลยหรือเปล่า ด่าน hard นะ ด่าน hard อี เอ็กซ์ พี เยอะ มา จุดหนึ่งนี่ได้ประมาณ สามล้าน อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับ อายุพัดจับแข็งไป ดันดันไปลูก ดันดันไป ในสี่ตัวนี้นี่ที่ตัวที่เป็น พี ร้อยจริงๆคือเสือขาวนะ White Tiger นะครับ เสือขาวอยู่ตัวเดียวเอง <laughs> ที่เป็น พี ร้อยอะนะ ที่เป็น พี ร้อย แต่ว่าหน้า B อะ พี ร้อยห้าตัวอยู่ อืม เก็บเวล เก็บเวล เก็บเวลให้บากิด้วย เก็บเวลให้ให้ ไอ ดี เราด้วยนะ เก็บเวลตัวละครไปด้วย เก็บเวลให้ ไอ ดี ด้วยนะ ไอ ดี เราก็จะเวล แอล เก้าสิบสอง แล้วนะครับผม เออขาดอีกไม่กี่ อี เอ็กซ์ พี แล้วล่ะ ตีป้อม ตีป้อมลูก บากิกับโอลิเวอร์เอามาอัพเลเวลให้ตัวละครของเขานั่นเองนะฮะ โอเคครับ ผ่านแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูซิจะอัพเลยหรือเปล่า จุดนี้ อัพเลยว่า อัพเลยว่าวัยรุ่น ยังครับผม ยังค้างที่ เก้าสิบเก้า อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกไปส่อง อี เอ็กซ์ พี แป๊บนึง เดี๋ยวขอออกไปส่อง อี เอ็กซ์ พี แป๊บนึงนะฮะ กระป๋อง อี เอ็กซ์ พี ก็ซื้อแล้วนะ อืม อีกจุดหนึ่งจะได้เลยหรือเปล่าเนี่ย อีกสามล้าน อี เอ็กซ์ พี ครับ อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไป จุด hard จุด hard เล่นจุด hard นะฮะ อี เอ็กซ์ พี เยอะจริง มา ด่าน hard อ่ะ เพื่อนๆจะเล่นด่านไหนก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เวลเยอะๆเลยนะครับ ก็ให้เล่นด่านที่สูงๆเข้าไว้นะ เออ ด่านยิ่งบน ยิ่งบนๆเนี่ย ด่านยิ่งสูงๆอ่ะ ยิ่งได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะครับ สำหรับด่าน hard นะ วันหนึ่งเล่นได้หกจุด ชอบด่านไหน เล่นได้เลย อ่า ชอบด่านไหนที่เราเล่นไหวก็ได้ ที่เราเล่นไหวที่สูงที่สุดอ่ะ เออ เล่นเล่นให้เล่นด่านนั้นไปเลยนะครับ อี เอ็กซ์ พี เยอะจริงๆ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบเก็บเวล เก็บลูกแก้ว ศักยภาพไปด้วยนะ ก็จะมาเล่นด่าน hard เนี่ยทุกวันเลย วันละหกจุดนะครับผม เวลยังไม่อัพครับ อื้อหือ ผมคิดว่าดอกสุดท้ายนี่แหละ จุดสุดท้าย จุดเนี่ยอัพแน่นอน มา จะเล่นด่านนี้นะ พี่มิวบอยมาช่วยครับผม เอาละครับผม มา จัดไปวัยรุ่น รอบนี้ขอให้อัพเลยนะ แอล เก้าสิบสอง ครับ จะเป็นยังไง น่าจะอัพแล้วล่ะ จุดเนี้ยอัพแน่นอน โอเคครับ ดูนะ อัพเลย อัพเลยเนี่ย เล่นด่าน hard ครบหกจุดพอดี อึบนี่ ต้องอย่างงั้น แอล เก้าสิบสอง ครับผม หรือว่าตำนาน เก้าสิบสอง นั่นเองนะครับ เลเวลตำนาน เก้าสิบสอง แล้ว โอ้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม มา นี่ไง ได้ขน หกสิบ ขน รูบี้ สิบห้า รูบี้ โอเค โบ๊ะบะ โบ๊ะบะ งามงามใสๆเลยนะครับผม ออกมา รูบี้ตอนนี้มี สามพันเก้าสิบหก ครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เป็นไง ถ้าจะขึ้นนะ ถ้าจะขึ้น แอล เก้าสิบสาม เนี่ย เราต้องทำเลเอ้ย เราต้องทำค่า อี เอ็กซ์ พี อ่ะ ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น ล้านเลยนะครับ โอ้โห สามหมื่นสี่ร้อย ล้าน อี เอ็กซ์ พี ซึ่งเยอะมากๆ เยอะจัดๆเลยครับ คงอีกนานอ่ะ กว่าจะ แอล เก้าสิบสาม นะ แต่ยังไงก็จะพยายามเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ให้มัน แอล เก้าสิบเก้า เข้าสักวันหนึ่งนะ สายฟรีสุดขยันของเรา ขาดอีกประมาณ เจ็ด เวลใช่ไหม เจ็ด เวล เจ็ด เวลจะ แอล เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ ใกล้ความจริงแล้วนะครับผม โอ้โห บากิกับโอลิเวอร์ของเรานะครับ ก็จะพยายามเก็บเวลไปเรื่อยให้มันตันที่หนึ่งร้อยหกสิบไปเลยนะ เออเนี่ยเนี่ย ร้อยสี่ห้าอยู่เลยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าทั้งคู่เลยนะครับขาดอีกสิบห้าเวลทั้งคู่เลยครับบากิโอลิเวอร์ เก้าดาวเนี่ยขึ้นยากมากขึ้นยากมาก วันนี้ผมด่าน เก็บเวลที่ด่าน hard ไปแล้วนะหกจุดวันหนึ่งเล่นได้หกจุดนะครับ ต่อไป ผมก็จะเอาคนทั้งหมดเนี่ยไปตะลุยที่ stage พิเศษ stage พิเศษนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวจะเริ่มที่ กะโหลกหินอมตะแล้วกันนะ อ่ากะโหลกหินอมตะ ก็รอบนี้จะใส่เป็น โอลิเวอร์กับบากินะครับสองตัวนะครับเอามาเก็บเวลแล้วก็ พี ร้อยอีกแปดตัวเลย อ่า พี ร้อยแปดตัวนะครับ ไป เก็บเวลบากิโอลิเวอร์ไปในตัวแล้วก็อัพเวล ไอ ดี ของเรา <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผม อันนี้เล่นอีกสามรอบ ก็คือเล่นยังไงก็ได้เล่นให้ขนนกมันหมดอ่ะเคลียร์ขนนกให้หมดทุกวันนะครับเลเวลขึ้นแน่นอนเลเวลแบบพุ่งกระจุยกระจายเลยนะใครที่ชอบเลเวลนะครับก็ไปเล่นด่าน hard แล้วก็เล่น stage พิเศษ เนี่ยตรงเนี้ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมาก เล่น stage พิเศษเนี่ยเล่นแบบด่านสูงๆเข้าไว้อ่ะ อ่าด่านกะโหลกหินอมตะสี่ห้าหกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด่านธาตุเนี่ยเก็บทุกจุดได้ยิ่งดีครับ ชวบชวบไป เนี่ย สบายสบายเลยนะ มีบาร์กี้กับโอลิเวอร์ลงมาช่วย แต่จริงๆทีม พี ร้อยสิบตัวของเราก็ไหวนะก็ไหว ชึบชึบชึบ ชิวๆอ่ะสบายสบาย อ่าเลเวลของเราก็ แอล เก้าสิบสอง แล้ว โอ้โหผมว่าอีกนานเลยอะก็จะ แอล เก้าสิบสาม นะครับ น่าจะอีกหลายเดือนอยู่ อันนี้ก็แบบว่านั่งฟาร์มไปชิวๆนะ เนี่ยใครที่ชอบเก็บเวลนะครับหรือว่าคนที่ขนนกเยอะๆนะ อยากเลเวลไวนะครับซื้อกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เก็บ stage พิเศษเนี่ยทุกจุดไปเลยถ้าเก็บทุกจุดได้เวลคุณพุ่งกระจุยกระจายแน่นอนนะฮะ เออได้พวก rune อัญมณีต่างๆด้วยอีกเยอะเลยนะฮะ นี่นี่พาไปดู สำหรับคนที่ขนเยอะจริงๆนะเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะเนี่ยเก็บเก็บทุกจุดไปเลยนะตรงเนี้ยสำคัญหมดแหละ เนี่ยสำคัญทั้งหมดแหละแล้วเราเราได้เวลด้วยได้เงินเยอะด้วย แล้วค่อยไปเล่น stage hard อ่าประมาณนี้เองนะในการเก็บเวลของเรา หรือว่าคนที่ขนนกเหลือจริงๆอยากจะเก็บลูกแก้วฟาร์มลูกแก้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะโชว์ด่านที่เก็บลูกแก้วให้นะ ด่านลูกแก้วทั้งหมดนี่จะสรุปมาให้ประมาณนี้นะครับ อ่าลูกแก้วเขียวลูกแก้วแดงลูกแก้วน้ำเงินลูกแก้วม่วงลูกแก้วเหลือง อันนี้คือด่านที่ผมสรุปไว้แล้วนะหรือว่า ชอบด่านแบบใกล้ๆนะที่ผมฟาร์มอยู่เป็นประจำฟาร์มลูกแก้วนะครับถ้าขนนกเหลือจริงๆนะก็จะพุ่งเป้าไปที่จุดพวกนี้เลยก็ได้นะครับ ได้ได้แบบเกิดมาโจมตีได้เลยแล้วก็ได้ตัว พี ร้อยมาปั้นด้วยอะไรประมาณนี้ อ่า โอเค วันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะ ขนนกเนี่ยทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มต่อก่อนนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย